ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือเห็ดมอเรลนะคะ ที่เราเก็บตากแห้งไว้ และนี่คือ black trumpet ก็คือเห็ดแตรดำจ้า เดี๋ยวเราจะมาทำสปาเกตตี้นะคะ เราต้องเอามาแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะให้เขานุ่มก่อนนะ จ้า นี่เราแช่ให้นิ่มแล้วเราก็มาหั่นเป็นครึ่ง 2 หรือ 3 ชิ้นต่อดอกนะคะ เพื่อนๆแล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็เห็ดแตรดำเราก็ทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะบางๆนะคะ เห็ดแตรดำ เพื่อนๆถามว่าเห็ดแตรดำมี texture ยังไง เหมือนเห็ดหูหนูไหมเห็ดมันไม่เหมือนเห็ดหูหนูอะค่ะ เพราะว่าเห็ดตัวนี้จะบางค่ะ อันนี้ก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ แต่เขาก็จะกรุบๆ แต่ว่าไม่ได้เหมือนขนาดเหมือนเห็ดหูหนูนะ คนอเมริกันบางทีเขาเก็บน้ำดำน้ำล้างแบบนี้น้ำแช่เห็ดนะคะ เอาไปใส่เป็นอะไรล่ะ flavor หรือว่ากลิ่นเขาค่ะ เพราะว่ามันจะได้ลดกลิ่นแรง เขาจะเอาไปเป็นกลิ่นใส่ซุปใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำล้างเห็ดแตรดำเนี่ยค่ะ แต่เราไม่เอาเนาะเราว่ามันไม่สะอาด ดูเลยจากที่เราแช่น้ำกับยังไม่แช่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็เริ่มลงมือทำกันเลยเติมน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่กระเทียมสับสำเร็จนะคะ ที่อยู่ในกระปุกแบบนี้เลยค่ะ เขาจะหอมมาก เหมาะกับทานทำสปาเกตตี้ผัดให้หอมนะคะ กระเทียมเริ่มหอมเราก็ใส่เห็ดลงไปผัดจ้า นี้เห็ดเราก็หอมแล้ว ก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ นี่คือมะเขือซอสอะไรเนี่ยละเอียดยิบเลยแฟนเตรียมซอสให้นะคะ เราก็ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้า นี่ค่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ นี่เราก็จะใส่มีทบอลลงไปนะคะ ก็นี่ค่ะ เราคนๆๆและพักไว้ให้เขาสุกให้เขาได้ที่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปต้มเส้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะสปาเกตตี้เห็ดมอเรลกับเห็ดแตรดำนะคะนี่ค่ะเห็ดแตรดำ และนี่ก็คือเห็ดมอเรลนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะ ทำ ทานกับสปาเกตตี้แบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็ประมาณนี้เลยค่ะ